ใครที่เกิดทันในยุคเพลงที่ฮิตติดหูของพี่เบิร์ดธงชัย นั่นก็คือเพลงซ่อมได้ก็คงจะเคยได้ยินเนื้อหามาบ้างแล้ว เพลงเพลงนี้ทำให้เราได้ยินได้ฟังว่าไม่ว่าอะไรที่มันเสียมันชำรุดทรุดโทรมไปมันพังไปมันก็ยังซ่อมได้ชีวิตของคนเราทุกๆคนก็เช่นเดียวกันไม่ว่ามันจะเคยผิดพลาดผิดหวังสิ้นหวังท้อแท้ล้มเหลวมาขนาดไหนมันก็ยังสามารถที่จะซ่อมแซมให้กลับคืนมาใช้งานใหม่หรือมีชีวิตใหม่ได้ เราสามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่างที่เคยเกิดขึ้นแล้วไม่ว่าจะเป็นความคิดในเชิงลบที่เราเคยคิดมาตลอดทั้งชีวิตคำพูดในเชิงลบคำพูดที่ไม่ดีเราอยากจะแก้ไขอยากจะปรับปรุงเราจะซ่อมแซมได้เสมอ รวมทั้งในส่วนของความเชื่อที่เรามีความเชื่อถูกหล่อหลอมถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กอะไรที่มันชำรุดทรุดโทรมอะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตของเราเราสามารถที่จะซ่อมแซมแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงความเชื่อเหล่านั้นใหม่ได้ค่ะ เราเพียงแค่เริ่มต้นด้วยการให้อภัยตัวของเราเองให้อภัยทุกๆคนทุกเหตุการณ์ในอดีตแล้วเราจะกลับมามีพลังเราจะกลับมารักตัวเราเองเราจะกลับมารักชีวิตของเราเองเราจะกลับมาใช้ชีวิตใหม่ของเราเราจะกลับมาซ่อมแซมปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะพลังอำนาจของเราอยู่ที่ปัจจุบันเหมือนดังที่ลูอิสเฮบรมครูทางจิตวิญญาณที่สำคัญคนหนึ่งของโลกได้กล่าวเอาไว้ว่า จุดแห่งพลังอยู่ณปัจจุบันเสมอไม่สำคัญเลยว่าคุณจะคิดลบมานานเท่าไหร่แต่เราสามารถเริ่มต้นที่จะสร้างความคิดความเชื่อใหม่ในเชิงบวกในเชิงที่ให้ประโยชน์กับชีวิตของเราได้ณขณะปัจจุบันเพราะปัจจุบันนั้นคือจุดแห่งพลังของเราทุกคนค่ะ